มือโปรกล้องเขาไม่ว่างงั้น
อืม
เขาไปถ่ายทำสารคดี
ค่ะ
ส่งไปฝรั่งเศสให้กับ
ไปนครกับลูกพี่วันก่อน
มูลนิธินะเข้าบ้านมาถึงเมื่อคืนในห้าทุ่ม
ดอยดูดาวนะตอนนี้เราจุด
โอ้
สวย
ถ่ายยังไงอ่ะดา
ไม่งั้นนี่โอ้
ชมวิวค่ะ
ขึ้นเครื่องดาถ่ายไม่ได้สักที
พี่พี่นั่งตรงปีกพอดี
ไม่งั้น
แล้วมันกำลังจะลงพี่
เหรอ
อุ๊ยทำไมสวยอย่างนี้ มันมันมันไม่ให้
จะได้รูปพี่อันน่าจะเข้าไปในเพจคนนาน้อยนะเข้าไปดู
มันไม่ให้ถ่ายนะ แต่พี่หยิบไม่สนใจพี่หยิบกล้องถ่าย
เออแต่ว่าพี่แอลไปถ่ายยังไงจะดูคนนาน้อยเข้าไป
นี่นี่ไงเนี่ยเนี่ย
คนนี้คอ
ชม
ไปนครมา
คอคนนะไม่ใช่
เออ
สวยมาก
คอควายนะ
นครมันลงเลย
เออ
อ่า
นึกออกปะ
ดีดีดีปุ๊บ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 เลยเนาะ
เขาจะ
ปุ๊บปุ๊บเลยไม่สนใจแล้วเออสวย
เออสวยสวยสวย
คอควายค่ะไม่ใช่เออคอคน
มาก
ขอควรขอรัก
ค่ะไม่ใช่คอควาย
นี่ไง
คอคนไม่ใช่คอควาย
มาน่านนคร
คอคนก็คือคอต่อเต่าไง
ตลาดเก้า
ขณะนี้เรามาอยู่ที่ดอยเสมอดาวนะคะ เป็นไงบ้างคะ
อากาศเย็นสดชื่นค่ะสดชื่นมากๆเลยอยู่บนเนินเขาค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
สดชื่นค่ะมาล้างปอดนะคะ
ค่ะอ่ะ เป็นไงคะคนเยอะแยะเลยวันนี้เรามา
โอ้โหนี่นี่เรามาวันแรกนะฮะที่เปิด
เปิด ค่ะ ค่ะ
คนเยอะมาก คนได้อยากมาชมพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ขึ้น
ค่ะ
ของดอยเสมอดาว เราก็อยากมาหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่เจอค่ะ แต่ว่าได้เจอหมอกอันสวยงามนะคะ แล้วก็ลมเย็น ลมได้สุดเหมือนโอโซนนะคะ อย่างหนึ่งเชิญเชิญเอ่อเพื่อนๆนะคะ ประชาชนทุกคน เข้ามา ร่วม ชมดอยเสมอดาวที่จังหวัดน่านอำเภอนาน้อยนะคะ
ผู้คนมากันเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะ ดอยเสมอดาวค่ะ
ตั้งใจมาแล้วมาครั้งแรกด้วย
ดูทะเลหมอกสิคะเนี่ย
นะคะมีทะเลมีทะเลหมอก
มีทะเลหมอกค่ะสวยมากเลยนะคะ ทะเลหมอกค่ะ
มาครั้งแรกจะมีมาครั้งสองครั้งสามไหมคะ
เป็นไงบ้างคะอากาศบนดอยเสมอดาว
เยี่ยมมากเลยค่ะ มันสุดยอดจริงๆเลย ขอให้มาเที่ยวกันนะคะ ดอยเสมอดาวนะคะอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านค่ะ
นี่วันแรกนะคะเนี่ยที่ที่เปิดใช่ไหมคะ
เพิ่งเปิดวันแรกค่ะ
ผู้คนเยอะแยะมากเลยค่ะ
เต็มหมดเลยค่ะนักท่องเที่ยวไม่รู้จากไหนมา
สวยงามมากเลยค่ะ ได้สมสมใจใช่ไหมคะ
ค่ะ นี่ตัวแทนจากนาน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวแทนจาก
<laughs>
อ่า
นาน้อยพาขึ้นมาเที่ยวค่ะนำ
นำเที่ยวค่ะนำเที่ยว
ขอบคุณมาก
เที่ยว
ค่ะ
มากเลยนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะขอให้มาเที่ยวอย่างมีความสุขกันแล้วกันนะคะ
อ่าทางไหนกันคะเนี่ย
มาจากกทมค่ะกรุงเทพมหานครค่ะ
อ๋อ เดินทางยังไงกันคะ
มาจากปทุมธานีค่ะ
โอ้ย เดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ
มีการเฝ้าระวังโควิดไหมคะ
อ๋อ
อ๋อมีค่ะ โอ้โหที่นี่
ฉีดยาครบหรือยัง
ที่นี่ดีมากเลยนะคะ มีการ ดูแลในเรื่องของ
ตรวจคัดกรอง
ตรวจคัดกรองหมดหรือยัง
ตรวจคัดกรองในเรื่องของ ก่อนจะขึ้นดอยเสมอดาวก็ต้องโชว์นะคะว่าฉีดสองเข็มครบมาหรือเปล่า ไม่งั้นที่นี่เขาไม่ให้เข้านะคะ
ก่อนจะเข้านาน้อยเขาก็ตรวจมาใช่ไหมคะ
มาก
ค่ะ
ผ่านจุดตรวจมาแล้วค่ะ ก่อนเข้า
นี่เราลงจากดอยเสมอดาวกันมาแล้วนะคะ ค่ะ
เนี่ยเขานั่งเครื่องมาสามพันกว่า แต่เราเรานั่งมาพันกว่า
อืม
เดี๋ยวไป
ค่ะ
อยู่ไง
ชมธรรมชาติ กันนะคะ ดอยเสมอดาวนะคะ เป็นไงคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะอ่ะ
ดีมากเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะวันนี้รถแน่นไปหมดเลยค่ะ ขึ้นไม่ได้
เอ๊ะได้ข่าวว่ามาเปิดวันแรกไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะ เปิดเมื่อวานนี้วันแรกค่ะ
แล้วทำไมทำไมคนเยอะคะ
คนเยอะจังค่ะ คนอยากไปเที่ยวเยอะค่ะ
เขาทราบมาจากไหนกันคะ
โซเชียลค่ะ
โซเชียลค่ะ ทราบมาจากสื่อโซเชียล สื่อ เฟซบุ๊ก สื่อ ไอ จี
อ๋อว่าเขาเปิดแล้วใช่ไหมคะ ก็เลยมาเที่ยวกัน
ทราบจากโซเชียลว่า
นะคะค่ะ เจอนักท่องเที่ยวกลุ่มเดิมอีกแล้วค่ะ ค่ะ เจอคนเดิมๆอีกแล้วนะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะ